สวัสดีครับผมเขียวใบท่อมนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ จะมา แนะนำวิธีการเปลี่ยนสายนะครับหน้าไม้mambaตอนนี้เริ่มเป็นที่นิยมแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีคนขายนะครับผมขายเป็นเจ้าแรกของประเทศนี่แหละ อันนี้นะคือmambaนะครับตัวที่ผมใช้เองนะครับขั้นแรกนะครับถอดอุปกรณ์แต่งออกก่อน นะ อันนี้สายไม่ได้ชำรุดนะครับแต่ว่า ผมจะ ทดสอบเปลี่ยนนะครับสอนวิธีเปลี่ยนนะครับสำหรับ ท่านที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับคือว่าไม่ใช่ ทางลูกค้าของเรานะครับถ้าลูกค้าของทางเราเนี่ยก็ก็จะมี เปลี่ยนให้ฟรีอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีขายกันหลายเจ้านะครับบางเจ้าก็ไม่ได้มีการดูแลลูกค้านะครับ อย่างนี้นะครับ ขึ้นสายเลยนะฮะ ขึ้นสายปั๊บ นะครับ หาปากกาหรืออะไรก็ได้นะครับ อันนี้ปากกาใหญ่ไป นะผมเอา ลูกของเขาเลยแล้วกัน นะครับใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ล็อกไว้ในร่องนะฮะท่านเห็นนะฮะ จัดไว้ให้ดีนะครับ กดเซฟนะครับ ดึงให้สุดนะครับ เดี๋ยวไกลเบาๆนะฮะ ปึ๊บ ปล่อย นะครับ ปล่อยปั๊บเห็นไหมฮะ ง่ายๆนะครับ เห็นไหมฮะง่ายๆนะครับ ท่านก็สามารถเปลี่ยนสายเส้นใหม่ได้เลยนะครับกรณีสายของท่านชำรุดนะครับ เนี่ยนะครับ ท่านก็เปลี่ยนได้เลย นะ ยังไงผมถอดแล้วเดี๋ยวผมหา แว็กมาลงสายหน่อยดีกว่า นี่นะครับก็สามารถเปลี่ยนสายได้เลยนะครับใช้วิธีนี้นะครับสำหรับท่านที่ ไม่ได้ซื้อหน้าไม้มาจากทางเพจ Hunting Outdoor นะครับก็จะไม่มีบริการเปลี่ยน นะท่านก็ใช้วิธีนี้ เพราะว่า ถามกันมาเยอะนะครับ บางท่านเนี่ยหาสายเปลี่ยนไม่ได้นะครับก็ สั่งสายมาเองนะครับจากต่างประเทศนะครับเส้นก็พันกว่าบาท ก็ เอามาก็ยังเปลี่ยนไม่ได้อีกนะครับ ใช้วิธีนี้นะครับ เปลี่ยนเสร็จนะครับ จัดสายให้เข้าที่ให้เหมือนเดิม นะครับจัดสายให้เข้าที่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดึงนะครับเพื่อขึ้นสายนะฮะ ตอนดึงนี่ต้องดูหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวเนี้ยนะครับมันจะไม่พอดีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้แรงตึงมาตั้งแต่แรกนะครับ อ่า นะครับ นะฮะ เทออกเลยนะครับผมเทออกเลยนะ แล้วก็ ลดเลยนะครับ จริงๆนะครับท่านดึงไว้แล้วท่านค้างไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เอาลูกออกนะครับเอาลูกออกเสร็จก็ ทำการลดนก นะแต่ว่าจริงๆมันเทออกง่ายผมก็เทออกเลย นะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่าสายอยู่ในร่องดีทุกอย่าง เนี่ยครับง่ายๆนะสำหรับหลายท่านที่สอบถามมานะพี่เปลี่ยนยังไงทำยังไงนะ ก็แค่นี้แหละนะครับทำง่ายมาก แต่ก็ต้องตรวจสอบนะครับต้องดูต้องระวังนะตอนทำนะครับระมัดระวังให้ให้ดีๆ นะใช้ตัวลูกดอกของมันเองเลยเป็นอุปกรณ์ในการเปลี่ยน นะเปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะติดตั้งอุปกรณ์อะไรกลับเข้าไปก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็นะครับ ทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับหลายท่านที่ถามมานะ ทำยังไงดีนะครับซื้อมาแล้วนะครับ สายขาดไปนะหาร้านเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ไม่มี ที่เปลี่ยนนะครับ ก็ แนะนำตามนี้นะ เปลี่ยนตามนี้นะ โอเคผมก็ติดอุปกรณ์กลับไปที่เดิมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ